จะมีเยื่อหุ้มเมล็ดที่เป็นปุยสีขาวๆรอบๆเนี่ยนะครับที่เป็นปุยสีขาวเราจะได้เป็นผลิตภัณฑ์แรกเลยครับคือน้ำโกโก้สดครับน้ำโกโก้สดจะได้จากเยื่อหุ้มเมล็ดของโกโก้ วิธีทานของเขามีอยู่หลายแบบครับ1คือใส่น้ำร้อนกลายเป็นชาโกโก้นิบร้อนนะครับ2ทานเล่นได้เลยเป็นธัญพืช3โรยบนสลัดได้
ค่ะ อืม
4โรยบนโยเกิร์ตได้ครับผม
ค่ะ
ผงโกโก้ที่เราได้ดื่มทานกันทั่วไปก็คือเขาจะสกัดออกมาจากโกโก้นิบนี่แหละครับคือสกัดเอาไขมันดีของโกโก้ออกไป
ค่ะ อืม
ก็จะเหลือแต่ผงโกโก้ใช่ครับ
ใส่ผงโกโก้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้กับตั๊กดนิยาพงศ์พุทธิวัฒน์ค่ะ เช่นเคยเรามีสาระความรู้ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพื่อมาออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ซึ่งในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋าออกเดินทางมาที่จังหวัดลำปางค่ะ จะพามาเรียนรู้รู้จักและชิมโกโก้ของคนจังหวัดลำปางกันค่ะ วันนี้ค่ะเราพามาอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ จะพามารู้จักโกโก้ที่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ อยู่กับคุณเจมส์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
คุณเจมส์คะกว่าที่จะมาเป็นโกโก้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการมาเยอะมากๆเลยวันนี้มาเรียนรู้พร้อมๆกับพี่ๆวัยเก๋าด้วย
ได้ครับผม
กว่าจะมาเป็นโกโก้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆกว่าจะมาเป็นโกโก้นะครับเราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเชื่อมโยงเกษตรกรไทยนะครับให้ถึงกลุ่มลูกค้านะครับส่งตรงถึงผู้บริโภคโดยที่เราได้ส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพเข้าถึงและเขาเรียกว่าเข้าถึงง่ายให้กับเกษตรกรด้วยแล้วก็ให้กับท่านผู้ชมหรือท่านผู้บริโภคด้วยครับแล้วก็ของเรานะครับเราอยากจะนำเสนอสิ่งที่เป็นสินค้าของลำปางอยากจะนำเสนอที่เป็นสินค้าของคนไทยให้เราช่วยกันภาคภูมิใจในการทำโกโก้ที่เป็นโกโก้ไทยโกโก้ของคนลำปางนี้ขึ้นมาครับโดยของเรานะครับจะมีอาจารย์ปฐมมีแก้วเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโกโก้ครับเขาจะเป็นอาจารย์ประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้นครลำปางครับซึ่งเราก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนโกโก้นครลำปางขึ้นมาภายใต้แนวคิดของการส่งเสริมให้ ปลูกพืชเกษตรที่มีอายุยืนครับและมีตลาดที่ยั่งยืนครับผมก็เลยเป็นความเป็นมาของโกโก้ของเราครับส่วนขั้นตอนการผลิตโกโก้นะครับผมจะขออนุญาตอธิบายเป็นชาร์ตของโกโก้
ค่ะ
Journey นะครับ
ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการผลิตโกโก้นะครับจริงๆของเราจะ เป็นไทยโกโก้เจอร์นี่ผลิตโกโก้ไทยนะครับอันดับแรกเริ่มจากที่ต้นโกโก้ครับการปลูกโกโก้นะครับโกโก้จะชอบร้อนชื้นครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีความชื้นเยอะแล้วก็มีแดดรำไรเนี่ยโกโก้จะชอบครับส่วนผลของเขานะครับผลของเขาจะติดอยู่ที่ต้นนะครับผลของเขาจะออกอยู่ตามต้นครับผลของเขาจะมีลักษณะแบบนี้ครับอันนี้คือผลโกโก้สดที่ทานโกโก้หรือทานช็อกโกแลตกันทั่วโลกจะมาจากผลแบบนี้นะครับส่วนข้างในเขาเป็นยังไงข้างในเวลาเปิดมาดูนะครับเขาจะเป็นเมล็ด ที่เรียงกันอยู่ประมาณ 40-50 เมล็ดครับผมโดยเขาจะมีเยื่อหุ้มเมล็ดที่เป็นปุยสีขาวๆรอบๆเนี่ยนะครับที่เป็นปุยสีขาวเราจะได้เป็นผลิตภัณฑ์แรกเลยครับคือน้ำโกโก้สดครับน้ำโกโก้สดจะได้จากเยื่อหุ้มเมล็ดของโกโก้มีความหวานที่เป็นฟรุกโตสครับหวานจากผลไม้โดยตรงโดยที่ไม่ได้เติมอะไรเลยครับไม่ได้เติมน้ำไม่ได้เติมน้ำตาลเลยครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อมานะครับจะเป็นตัวโกโก้ไซเดอร์ครับโกโก้ไซเดอร์คือน้ำโกโก้สดหมักไว้ด้วยระบบ airlock 2 ปีครับจะกลายเป็นโกโก้ไซเดอร์ครับเป็น vinegar เป็น dressing เป็นน้ำสลัดได้ตัวนี้จากโกโก้
ค่ะ
100% เช่นกันครับผม
อันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้จะมีทั้งโปรและพรีไบโอติกช่วยเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วแล้วแบบนี้ล่ะคะ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราแกะ ผลสดมานะครับเราจะเอาเมล็ดแห้งใส่ถังไว้ 4 ชั่วโมงแรกจากที่เป็นปุยสีขาวๆเขาจะย่อยสลายกลายเป็นน้ำก็คือจะได้น้ำโกโก้สดนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเอาตัวเมล็ดทั้งหมดนะครับมาหมักในถังไม้เพื่อให้เกิดการ
ค่ะ
fermentation ครับพอหมักนะครับอุณหภูมิในช่วงแรกของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณที่เหมาะสมนะครับ 40-45 องศา
ค่ะ
ถามว่าหมักเพื่อให้อะไรให้เกิดกลิ่นเกิดความหอมครับผม
อืม
ทีนี้ก็เกิดคุณภาพของโกโก้ด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างการหมักนะครับความชื้นที่อยู่ในถังหมักจะประมาณ 40% ครับแล้วก็
ค่ะ
ก่อนที่เราจะออกตากนะครับเราจะหมักอยู่ 7 วันครับทีนี้ก่อนที่เราจะออกตากค่า pH จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ครับแล้วก็เขาเรียกว่าโกโก้นะครับพอตากเสร็จปุ๊บจะได้เป็นตัวเมล็ดแห้งครับถามว่าตากแห้งแค่ไหนแห้งถึงให้เหลือความชื้นประมาณ 7% เราถึงจะเก็บเข้าสต็อกได้ครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับพอได้เป็นเมล็ดแห้งที่มีคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการคั่วครับผมตัวนี้จะคั่วด้วยไฟประมาณ
ค่ะ
120 องศานาน 20 นาทีครับก็จะได้เป็นเมล็ดโกโก้คั่วเมล็ดโกโก้ที่คั่วแล้วลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูนะครับข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้คือเป็นตัวเมล็ดของเขาครับ
ค่ะ
ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ก็คือตัว cacao nib เลยครับพอเรากระเทาะเปลือกออกมาแล้วมันจะเป็นโกโก้
อันนี้เหรอคะ
shell ครับและเป็นตัวนี้คือเวลาเขาแตกครับเขาจะกลายเป็นโกโก้ nib ครับผม
ค่ะ
นี่คือโกโก้ shell คือเปลือกอีกชั้นหนึ่งใช่ครับ
โกโก้เชลหรือเปลือก แบบนี้เขาเอาไปทำประโยชน์ไหมคะ
จริงๆบางที่เขาไปทำชาครับผมเป็นชาร้อนแต่ถ้าเป็นที่นี่เราจะใช้ตัวโกโก้ nib ไปทำชาเลยครับและเราก็จะได้เอาโกโก้ nib ที่ทำชาเนี่ยมาเคี้ยวกินได้ด้วยครับ
อันนี้กินได้เลย
กินได้เลยครับตัวนี้นะครับวิธีทานของเขามีอยู่หลายแบบครับ1คือใส่น้ำร้อนกลายเป็นชาโกโก้ nib ร้อนนะครับ2ทานเล่นได้เลยเป็นธัญพืช3โรยบนสลัดได้
ค่ะ อืม
4โรยบนโยเกิร์ตได้ครับผมแต่ถ้าเป็นลูกค้าประจำเขาจะติดตรงนี้ใส่กระปุกไว้บนโต๊ะทำงานคือเคี้ยวเล่นทานเล่นตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาคือจะมีไขมันดีที่สูงเขาจะอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลช่วยขยายหลอดเลือดในสมองตัวนี้ก็เขาเรียกว่าลดอัตราการเป็นอัลไซเมอร์ได้ครับครับผมเป็นตัวไขมันดีของโกโก้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราจะเอาโกโก้ nib ไปบดให้ละเอียดนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ประมาณ50ไมครอนครับ50ไมครอนบดให้ละเอียดก็จะเอาโกโก้ nib เนื่องจากเขามีไขมันดีที่สูงใช่ไหมครับเวลาบดไปเขาจะกลายเป็นช็อกโกแลตเหลว
อืม
หรือที่เราเรียกว่าโกโก้ mass ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ประมาณ50ไมครอนตัวนี้พอเราบดเป็นเหลวปุ๊บเรามาทำเป็น
ค่ะ
freeze dry ครับก็จะกลายเป็นตัวโกโก้
ค่ะ
mass ครับผม
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีอีกขั้นตอนหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อไปก็จะเป็นตัวผงโกโก้ครับผงโกโก้ที่เราได้ดื่มทานกันทั่วไปก็คือเขาจะสกัดออกมาจากโกโก้ nib นี่แหละครับคือสกัดเอาไขมันดีของโกโก้ออกไป
ค่ะ อืม
ก็จะเหลือแต่ผงโกโก้ใช่ครับก็เลยอยากแนะนำเป็นตัวโกโก้
จากและผงโกโก้ เรีย
mass ครับ
ค่ะเรียกว่าตั้งแต่กระบวนการแรกๆเนี่ยก็ได้ผลิตภัณฑ์จากโกโก้แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าผู้บริโภคอย่างพี่ๆวัยเก๋าของเราเนี่ยค่ะอยากจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากโกโก้นะคะเราจะมีวิธีการยังไงเห็นบอกว่ามีวิธีการดมการชิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับหนึ่งนะครับโกโก้ mass อุดมไปด้วยไขมันดีคุณสมบัติของไขมันเวลาโดนความเย็นเขาจะแข็งตัวครับเวลาโดนความร้อนเขาจะละลายเพราะฉะนั้นถ้าเอาโกโก้ mass นะครับ ตากแดดหรืออยู่ที่ร้อนๆสักพักหนึ่งเขาจะละลายกลายเป็นช็อกโกแลตเหลวเลยครับ แต่ถ้าเทียบกับผงโกโก้ผงโกโก้ต่อให้ตากแดดก็ไม่ละลายเพราะเขาสกัดไขมันดีออกไปแล้วถามว่าไขมันดีของโกโก้ไปไหนนะครับไปอุตสาหกรรมเครื่องสำอางครับไปอุตสาหกรรมที่ทำเป็นลิปบาล์มทำเป็นเครื่องสำอางโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าเป็นไขมันดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาไปทำก็คือประเภท
อืม ค่ะ
white chocolate ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าโกโก้นะครับถ้าเราเอาตัวนี้บดผสมน้ำตาลก็จะกลายเป็น dark chocolate 90% dark chocolate 70% หรือถ้าเติมนมผงไปก็เป็นช็อกโกแลตนมครับผม
อันนี้นะคะใครที่สงสัยว่าเอ๊ะช็อกโกแลตที่บอกว่า 70% 80% 90% มาจากไหนก็คือมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วย
ของน้ำตาลใช่ครับ
นะคะ วันนี้นะคะได้รู้จักโกโก้ของจังหวัดลำปางเพิ่มมากขึ้นเสน่ห์ของโกโก้ที่แตกต่างจากทางภาคใต้ไหมคะ
จริงๆเสน่ห์ของเขาคือจะเป็นเรื่องของกลิ่นครับเพราะว่าจุลินทรีย์ธรรมชาติต่างกันภูมิอากาศต่างกันปริมาณน้ำฝนที่ต่างกันเพราะฉะนั้น กลิ่นและ texture ของแต่ละตัวเนี่ยจะต่างกันนิดนึงครับแต่ถ้าเป็นโกโก้คราฟต์โกโก้ที่ไม่ได้สกัดเอาไขมันดีออกมีคุณประโยชน์เหมือนกันทั้งสิ้นครับผมครับ
ส่งตรงมาจากคนปลูกนะคะ เห็นความตั้งใจของคนปรุงแล้วค่ะ มาถึงที่นี่วันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการนำผลิตภัณฑ์จากโกโก้นะคะ ไปแปรรูปเป็นอาหารเป็นเมนูพิซซ่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นตัวพิซซ่าเราใช้เป็นตัวจากยีสต์จากน้ำโกโก้สดครับตัวนี้เขาจะมีจุลินทรีย์ดีอยู่ครับซึ่งเป็นยีสต์จากธรรมชาติเลยเราใช้ตัวยีสต์จากน้ำโกโก้สดไปเลี้ยงแป้งครับพอเลี้ยงแป้งเสร็จปุ๊บเราก็ได้แป้งที่เป็นแป้งพิซซ่าขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เอามาทำเป็นพิซซ่าที่เป็นตัวแป้งและแต่งหน้าต่างๆลงไปอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้การันตีได้เลยว่าเป็นยีสต์สดจากธรรมชาติครับผม
ค่ะ โกโก้เนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดของระบบนิเวศเหมือนกันอย่างที่ลำปางเนี่ยปลูกที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ของลำปางปัจจุบันนะครับปลูกทั่วทุกอำเภอเลยครับมีอำเภอแม่เมาะอำเภอแม่ทะอำเภอวังเหนือเมืองปานแจ้ห่มรวมถึงอำเภอเมืองด้วยครับ
ค่ะ
จริงๆโกโก้ทางบ้านเรานะครับปลูกได้ปัจจุบันปลูกได้เกือบทั่วทุกจังหวัดแล้วครับแต่โกโก้อย่างที่เรียนไปตอนแรกชอบร้อนชื้นครับเพราะฉะนั้น มีความชื้นแล้วต้องให้น้ำนะครับให้น้ำในปริมาณที่เขาต้องการถึงจะได้ผลสดที่ออกมาแบบมีคุณภาพครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นรสชาติแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าระบบนิเวศแตกต่างกัน
ใช่ครับตัวระบบนิเวศที่ต่างกันจะให้ ทำให้กลิ่นหรือคุณภาพของโกโก้ที่ต่างกันครับอย่างของลำปางนะครับ
ค่ะ
after taste ของโกโก้แมสเราจะติดเปรี้ยวนิดๆเป็น fruity เป็นผลไม้ถามว่า
ค่ะ
flavor ออกประมาณไหนออกประมาณกล้วยตาก
ค่ะ
ออกประมาณบ๊วยอย่างเงี้ยอ่อนๆหอมๆและที่สำคัญถูกต้องครับมีความละมุนจากโกโก้แมสจากโกโก้ที่เป็น
หอมฟรุตตี้ฟรุตตี้
cocoa butter หรือว่าไขมันจากโกโก้เนี่ยครับ
ค่ะอ๋อแล้วปลูกในทุกพื้นที่แบบนี้มีการรวมกลุ่มการ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าส่งเสริมยังไงบ้างคะ
ครับของเราเป็นการรวมกลุ่มเกษตรกรครับโดยอาจารย์ปฐมมีแก้วเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้นครลำปางครับผมซึ่งรวมกลุ่มเกษตรกรมาปลูกหันมาแปรรูปหันมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปัจจุบันเราทำเมล็ดโกโก้แห้งส่งออกประเทศญี่ปุ่นครับผมแล้วก็ผลิตขายภายในประเทศแล้วก็มีหน้าร้านที่ให้ท่านผู้ชมหรือคนที่อยากสนใจอยากเรียนรู้นะครับเข้ามาเรียนรู้ที่ปราณโกโก้ได้ครับมีเวิร์กช็อปการทำโกโก้มีเวิร์กช็อปการทำพิซซ่าครับผม
ค่ะเกษตรกรอยู่ได้ชุมชนเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะรวมถึง
ใช่ครับ
ผู้บริโภคก็ได้รับประทานอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากโกโก้ที่ปลอดภัยด้วยค่ะได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานแล้วก็ความอร่อยด้วยนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกันกับพี่ๆวัยเก๋ากันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะโรยแป้งบนโต๊ะนะครับพอตัวนี้เป็นโต๊ะหินนะครับตัวนี้จะเป็นแป้งครับน้องเขาจะยืดครับตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ดีครับเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ ตัวนี้เวลาเรานวดแป้งนะครับเราจะค่อยๆกดไปตรงกลางครับแล้วก็ขยายแป้งขึ้นโดยที่เราจะเว้นขอบนะครับเราจะเว้นขอบพิซซ่าให้ขอบเขาขึ้นฟูครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการคลึงบนมือครับคลึงเพื่อให้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับพาแป้งพิซซ่าเขาหย่อนลงและทำให้เป็นวงกลมครับผมนี่ครับเขาก็จะค่อยๆยืดไปทีละนิดทีละนิดตรงนี้เราใช้เป็นพิซซ่าแป้งสดนะครับ นี่ครับพอยืดเสร็จเราก็วางลงครับก็จะได้หน้าพิซซ่าของเราแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่เป็นซอสครับผมซอสตัวนี้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับซึ่งเราทำการผสมไว้แล้วเป็นสูตรเฉพาะของทางปราณโกโก้นะครับ พอใส่ซอสเสร็จเราจะเกลี่ยให้ทั่วนะครับเกลี่ยให้ทั่วแผ่นเลย ถ้าเกลี่ยให้ทั่วๆจะเว้นขอบไว้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นหน้ามาการิต้าเป็นหน้าชีสล้วนนะครับทีนี้เราจะใส่เฉพาะชีสอย่างเดียวครับ ตรงชีสที่ใช้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ เอามาเป็นก้อนแต่ผมเพิ่งขูดไปเมื่อกี้นี่เลยครับ พอเราใส่ชีสเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะเอาแป้งเข้าเตาครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวตะแกรงห่างๆนะครับ โรยแป้งไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้แป้งเขาติดบนถาดครับเราจะ ใส่เข้าไปเลยนะครับแซะเข้าไปแซะเข้าไปให้แป้งเขาขึ้นมานะครับพอแซะเข้าไปเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการอบเลยนะครับ นี่ครับผมตัวนี้แป้งอุณหภูมิประมาณ200ถึง250องศาจะอยู่ในเตาประมาณ4-7 นาทีแล้วก็ได้ทานได้เลยครับผม นี่เราจะทำการกลับแป้งนะครับ เดี๋ยวฝั่งที่ยังไม่สุกเข้าไปข้างในนะครับ นี่ต่อไปเราจะตัดนะครับผม นี่นะครับ จะแบ่งทั้งหมดเป็น8ชิ้นนะครับ
ช่วงสร้างสุขภาพใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีชนะใจสูงวัยอยู่อย่างไรให้มีความสุขทั้งวัยเราและวัยเก๋าต้องบอกว่าในยุคนี้นะครับ เขาเรียกว่า generation gap หรือว่าความห่างระหว่างวัยเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านนะครับเกิดความห่างเหินมากขึ้นนะครับวัยเก๋าก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเด็กสมัยนี้ทำไมมันเป็นทำตัวแบบนี้มันไม่ได้ดังใจทำไมมันคิดแบบนั้นนะครับเด็กยุคนี้มันดื้อแล้วแต่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของวัยรุ่นนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผู้สูงวัยเขาถึงแบบมีความคิดยึดติดในแบบของเขานะทำไมเขาถึงแบบอยู่กับโลกของเขาทำไมเขาถึงแบบมีการวิพากษ์วิจารณ์แบบที่รู้สึกไม่เข้าใจเราเลยนะครับ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับและทำให้เรียกว่าความสัมพันธ์หรือความใกล้ชิดในระหว่าง ปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งลูกหลานเนี่ยครับเกิดความห่างเหินในบ้านได้เพราะว่าต้องบอกว่าอีกส่วนหนึ่งเนาะสังคมนะครับตอนสมัยผู้สูงวัยเติบโตมาเนี่ยสังคมสภาพสังคมวิถีชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นแบบหนึ่งนะครับแต่เป็นยุคปัจจุบันเนี่ยครับลูกหลานก็จะโตมากับยุคที่มีเทคโนโลยีนะครับมีโทรศัพท์มือถือ มีการแข่งขันมีสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปบางทีวัยรุ่นนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเป็นลูกหลานเนี่ยที่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ต้องเผชิญนะครับกับการเอาตัวรอดหรือการยังชีพในชีวิตเนี่ยที่ค่อนข้างต้องให้ความสนใจและให้สมาธิค่อนข้างสูงบางครั้งก็เกิดความเครียดความกดดันก็อาจจะทำให้เกิดความห่างเหินไม่ได้ใส่ใจกับผู้สูงวัยที่บ้านก็มีนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้มากมายในทุกๆครอบครัวในยุคปัจจุบันนี้ครับทีนี้ถ้าเราอยากให้ครอบครัวเราครับกลับมามีความสุขมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราจะต้องเข้าใจอะไรบ้างหรือเราต้องทำอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าข้อแรกเราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนครับว่าผู้สูงวัยเขาจะมีธรรมชาติของเขาการผ่านโลกผ่านชีวิตที่เขาผ่านมาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับบางทีท่านอาจจะอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับจนกระทั่งรู้สึก อิ่มตัวละไม่ได้อยากอะไรกับมันมากละเช่นนะครับอาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวผู้สูงวัยบางท่านอาจจะผ่านโลกผ่านชีวิตผ่านการท่องเที่ยวมาเยอะจนจุดหนึ่งที่พออายุมากขึ้นนะครับอาจจะรู้สึกว่าโอ้ตอนยุคนี้เราปลงแล้วเราไม่ได้อยากจะแบบไปแสวงหาการท่องเที่ยวหรือว่าต้องทำอะไรที่มันฟู่ฟ้าขึ้นแล้วเราอยากจะอยู่กับชีวิตของเราสบายๆก็มีนะครับบางทีจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่ท่านก็จะมีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าฉันอยากอยู่แบบนี้แหละนะครับฉันอยากวางชีวิตที่แบบสังขารเริ่มโรยรานะครับอยู่ประมาณนี้แต่กลายเป็นว่าบางทีลูกหลานเนี่ยครับที่ยังเป็นคนมีแรงยังคนมีเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าความใฝ่ฝันนะครับอยากจะไปโลดแล่นอยากจะไปรู้จักตามที่ต่างๆก็อาจจะคล้ายๆมีความอยากจะกระตุ้นให้ผู้สูงวัยเนี่ยเข้าใจและพูดคุยในสิ่งเดียวกับเขา สิ่งพวกนี้อาจจะทำให้ธรรมชาติที่แตกต่างกันแต่ละช่วงวัยเนี่ยครับทำให้ไม่สามารถจูนกันได้หรือแม้กระทั่งวัยรุ่นเองนะครับที่อยู่ในยุคเกิดและเติบโตมานะครับกับสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีกับแนวคิดทางปรัชญาทางสังคมทางการเมืองอะไรก็ตามที่มากขึ้นสิ่งพวกนี้อาจจะทำให้ผู้สูงวัยก็รู้สึกว่าแบบโอ้มันเหมือนกับเราไม่เข้าใจโลกของเขาเลยเนาะนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เรารู้สึกว่าเรายังคงอยากเป็นมิตรสหายเรายังคงอยากเป็นครอบครัวกันและกันเรายังคงสามารถสื่อสารกันได้ นะครับแต่ว่าข้อแรกที่สำคัญเหมือนที่ผมย้ำก็คือว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเราสามารถแตกต่างกันได้จุดนั้นนะครับจะเป็นจุดที่เราเปิดใจต้อนรับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถยอมรับความแตกต่างได้นั่นหมายความว่าการสร้างมิตรภาพหรือความรู้สึกผูกพันที่ดีต่อกันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะเราไม่รู้สึกยินดีที่จะเปิดให้คนคนนี้มาเชื่อมโยงกับเราแต่ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงได้ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แม้มีความแตกต่างระหว่างวัยแม้มีความแตกต่างระหว่างบุคลิกภาพหรือแม้กระทั่งมีความแตกต่างระหว่างประสบการณ์ชีวิตหรือเป้าหมายชีวิตเนี่ยเรายังคงอยู่ร่วมกันได้การยอมรับในธรรมชาติกันและกันจะเป็นข้อแรกที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ครอบครัวกลับมามีความผูกพันที่ดีกันได้ ทีนี้ถ้าเรามีความตระหนักนะครับว่าครอบครัวสำคัญสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับนะครับตะกี้เราเห็นแล้วเนาะว่าเมื่อมีความแตกต่าง เกิดขึ้นแน่นอนครับแต่เราจะไม่ได้เรียกว่าท้อแท้กับการที่จะแบบจะเข้าหานะครับเพราะเมื่อความสำคัญของครอบครัวมันมีอยู่ในใจเราเราจะมีความรู้สึกว่าอยากจะคล้ายๆว่าเชื่อมโยงอยากจะยึดโยงอยากจะหล่อเลี้ยงเพื่อให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นไปด้วยดีตัวเราจะรู้สึกอยากมีส่วนร่วมกับการเข้าหานะครับเมื่อมีความส่วนร่วมอยากที่จะเข้าหาปุ๊บก็จะมีการสร้างกิจกรรมมีการพูดคุยมีความใส่ใจมีการสอบถามพูดคุยนะครับสิ่งนี้ผู้สูงวัยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้พูดได้บอกเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ลูกหลานที่เป็นเด็กวัยรุ่นสนใจนะครับพอผู้สูงวัยรู้สึกได้สื่อสารได้ถ่ายทอดประสบการณ์ก็จะรู้สึกตัวเองมีคุณค่ารู้สึกถูกให้ความสำคัญท่านก็จะรู้สึกดีกับคนที่มาถามท่านด้วยนะครับเมื่อรู้สึกดีท่านก็อยากจะคุยต่อในขณะเดียวกันครับผู้สูงวัยก็ต้องไม่ลืมนะว่าเด็กๆเกิดและเติบโตมาโดยที่ประสบการณ์ไม่มีทางเท่าพวกเราอยู่แล้วและเด็กๆก็เติบโตมาในสภาพแวดล้อมทางสังคมที่แตกต่างกันสิ่งสำคัญคือตัวผู้สูงวัยอย่าเรียกร้องเอาแต่ให้เด็กเข้าใจเราครับแต่สำคัญคือตัวเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เข้าใจเด็กๆเองเหมือนกันลองจินตนาการว่าสมมติเราเป็นอายุเท่าเขาและเราเติบโตมาในสภาพสังคมแบบนี้โดยที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิตใดๆมาก่อนนะครับบางทีตัวเราอาจจะมีวิธีคิดไม่ได้แตกต่างจากวัยรุ่นยุคนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงข้อนี้นะครับตัวเราจะไม่เอาหลักการทัศนคติหรือเหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้งจนกระทั่งเอาสิ่งนี้ไปตัดสินบุตรหลานว่าแบบไม่เข้าท่าไม่ได้เรื่องหรือแบบไปคิดอะไรไม่โอเคอย่างเงี้ยฮะเมื่อเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะครับเราจะเข้าใจบุตรหลานมากขึ้นบุตรหลานก็รู้สึกว่าเราเข้าใจพวกเขามากขึ้นและเขาก็จะมีความรู้สึกอยากเข้าหาเราโดยธรรมชาติสำหรับในฝั่งผู้ใหญ่นะครับผมว่าสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับคือการขัดเกลาตัวเองให้เรากลายเป็นคนที่มีบุคลิกนะครับที่มีความร่มเย็นให้บุตรหลานรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยครับเราสามารถเป็นที่พึ่งทางจิตใจในการให้ทัศนะให้วิสัยทัศน์ในเรื่องชีวิตให้ความเห็นหรือแม้กระทั่งเราสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ยที่เราอาจจะเคยล้มเหลวเราอาจจะเคยผิดพลาดเราอาจจะเคยเจอเรื่องยากๆในชีวิตแล้วผ่านมาให้เด็กๆรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้สมบูรณ์แบบไปหมดเราก็เป็นคนธรรมดาที่เคยผิดพลาดเคยมีเรื่องยากๆในชีวิตได้เหมือนเด็กๆนี่แหละนะครับเมื่อเด็กๆรู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่จะเปิดเรื่องที่เขาอาจจะผิดพลาดที่เขาสับสนกับพวกเราแล้วและเขารู้สึกว่าปลอดภัยเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้บุตรหลานรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งทางจิตใจและเขาจะรู้สึกศรัทธาเคารพนับถือเราเราเป็นบุคคลที่เขาเข้าหาเราแล้วร่มเย็นตรงนี้ก็จะเป็นพาที่ผู้สูงวัยสาม